กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tunwa CardFight ครับ คลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับ Deck Profile Dragon Empire นะครับ สายใหม่นะครับ จากชุด DCP 02เป็น ชุดสุ่มที่ออกมาล่าสุดนะครับของ Cardfight Vanguard Overdress นะครับ ก็ วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 14 นะครับ ก็จะวาง ทั่วประเทศไทยก็วันที่ 16 ครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราจะไปดู Deck Profile Dragonic Overlord ของผมกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันที่ ride deck กันก่อนนะครับ นี่ครับ ride deck เกรด3 Dragonic Overlord ครับ มี text con ครับ vanguard rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี rear guard ครับ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดจากบนมือมาป้องกันได้ครับ แล้วก็ยังมี skill ครับ auto vanguard once per turn ครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit counter blast 1ทิ้งการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบ stand ครับ แล้วก็ได้-1แล้วก็เนฮาเลมครับ เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย Overlord ครับ call เนฮาเลมลงช่อง rear guard ครับ แล้วก็ skill ครับ Act once per turn ถ้า van เราเป็น Overlord soul blast 1ครับ เนฮาเลมกับ vanguard จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ครับ แล้วก็บาร์ครับผม เมื่อถูก ride ทับโดยเนฮาเลมครับ counter blast 1 search unit เกรด1จากกอง1ไปครับ แสดง และนำขึ้นมือ จากนั้นสับกองนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง skill ครับ rear guard once per turn เมื่อ vanguard ของเราโจมตี hit บาร์จะพลังเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ครับ แล้วก็เป็นตัวเริ่มครับ Missile Runner Undo ในส่วนของ ride deck ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เกรด3นะครับ เป็น Dragonic Overlord ครับ 3 ใบ เป็นเกรด3ในหนึ่งเดียวใน deck นี้เลยนะครับ ใส่มา 3 ใบ unit เกรด2ครับ อัศวินมังกรในฮาเลม 3 ใบครับ ก็จะอยู่ใน ride deck อีก 1 ใบ Berserk Dragon ครับ ตัวนี้มี skill ครับ เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของเรามีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดครับ ตัวนี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบการต่อสู้ครับ แล้วก็จากนั้น counter blast 1ครับ เลือก rear guard เกียรด2หรือต่ำกว่าของคู่แข่ง1ใบครับ retire unit นั้น ใส่มา4ใบนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผม มานินจาแห่งดาบเหล็กโอชิคุนิครับ คนนี้มี skill บอกว่าเมื่อโจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ครับ จะเป็นตัว กดดันได้ดีเลยนะครับ ใส่มา2ใบ แล้วก็ ออเดอร์เกรด2นะครับ จงเผาไหม้ลุกโชน คำอธิษฐานอันบริสุทธิ์เอ๋ย ใส่มา4ใบครับ ออเดอร์เกรด2จะมีเทค ถ้าใน damage zone ของเรามีการ์ด3ใบหรือมากกว่า เลือก unit ของเรา1ใบครับ แล้วก็ unit นั้นได้รับพลังเพิ่มขึ้น 15,000 จนจบการต่อสู้ครับ ก็จะเอามาเป็นการ์ด ช่วย บุกนะครับของ Overlord ต่อมาครับ ร่างไฟแห่งเกาะบา ใส่มา3ใบนะครับ อยู่ใน ride deck อีก1ใบ ไปต่อมาครับผม ดราก้อนมองโกโจครับ ตัวนี้จะเป็น SP ซึ่ง เราต้องไปเปิด ให้ได้ SP โกโจนะครับ มันจะไม่มีอยู่ใน complete นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ หาได้ครบแล้วล่ะ4ใบ แต่ว่ารอของมาส่งอยู่ ตอนนี้ก็เลยใส่ มา1ใบก่อนนะครับ ก็ถือว่าแก้ขัดแล้วนะครับ ก็คิดหนักเลยเวลาจะลงแต่ละที ก็เป็นไปได้ครับ ต้องมี4ใบ ไม่งั้นเล่นยากมาก ต่อมาครับ เกรด1มังกรนินจาเทนชาสตรีทครับ เป็นตัวตีฮิตครับ หา persona ใส่มา3ใบ แล้วก็ต่อมาครับ คนนี้มังกรนินจาทงาจิราชิครับ ก็จะเป็นตัวทุบทิ้งครับ แล้วก็ยัด soul ก็เอามาใช้กับตอนที่เรา ride เป็น ride deck นะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ตัวค่อนข้างที่จะต้องการใช้ soul blast นะครับ ก็จะมีเนฮาเรียมนะที่ใช้ soul แล้วก็เกรดหนึ่งต่อมาครับ เป็น PG ไม่ทิ้งมือครับ อากายูมิครับ อากายูมิเนี่ยจะมีเทคที่บอกว่าการ์ดนี้ถือว่ามีชื่อ Twin Buckler Dragon นะครับ เป็นการ์ดพิทักษ์นะครับ ใส่ได้4ใบ เกรดหนึ่งใน deck นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ เรามาดูในส่วนของ trigger กันเลย เป็น Over Trigger ครับรักเวด้าสะได้เจอ stand van ครับ คริซอนนี่ครับ4ใบ คริมังกรครับ4ใบ front shield 20,000ครับ มิโก้แห่งเปลวเพลิง พรามา3ใบ ฮิวโรนะครับ มิโกะแห่งเปลวเพลิงโรนะ4ใบ ก็จะเป็นคริ8 front 3นะครับฮิว4ก็จะเป็น trigger set นะครับที่เอามา ไรถ้าไรออกคีนะครับ ก็ค่อนข้างการันตีที่จะปิดได้เลยนะครับ ยิ่งเราได้เจอ over แดงนะครับ stand van ด้วยนี่แจ่มมากเลยนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับ Deck Profile Dragon Empire สาย Dragonic Overlord ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หากมีเสียงรบกวน หรือว่าการอธิบาย skill ที่ผิดพลาดนะครับ ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ See you again ครับ